สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดครับสปอร์ตบิลครับสื่อดังของเยอรมันมีการระบุออกมาครับว่าแซอูกีราซี่ศูนย์หน้าฟอร์มแรงของสตุตการ์ดเนี่ยที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักทางนักเตะเนี่ยก็ให้ความสนใจในการย้ายไปร่วมทีมแมนยูเช่นกันนะครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยต้องการเกี่ยวกับศูนย์หน้าที่มีในเรื่องของการจบสกอร์แบบต่อเนื่องเข้ามาเพิ่มเติมในส่วนของแนวรุกในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับโดยที่ถึงแม้ว่าจะมีพวกฮอยลุนหรือแนวรุกที่มีอยู่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแนวรุกเหล่านั้นเนี่ยก็ยังมีผลงานที่ไม่ดีนะครับแต่กิราซี่เนี่ยกดไปแล้วสิบห้าประตูครับเป็นรองแค่แฮร์รี่เคนนะครับดาวยิงของบาเยิร์นที่ยิงไปสิบแปดประตูนะครับกิราซี่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูที่เป็นตัวเต็งนะฮะนักเตะให้ความสนใจนิวคาสเซิลเอซีมิลานโรม่าแอตมาดริดนะครับและค่าฉีกสัญญาถือว่าไม่แรงครับประมาณสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับมีลุ้นนะฮะสำหรับสโมสรแมนยูและเรื่องราวต่อมาครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวคนดังสายตลาดซื้อขายนักเตะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยล่าสุดนะครับว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่มีความสนใจในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวติโมเวเนอร์นะครับศูนย์หน้าชาวเยอรมันของเอเบนไลซิกไปร่วมทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้หรือว่าตลาดกลางซีซั่นนั่นเองนะครับนักเตะเองก็ยังไม่มีความรู้สึกว่าอยากย้ายในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับก็เหมือนกับว่าอยากแบบพิสูจน์ตัวเองต่อไปกับเอเบนไลซิกนะฮะแล้วก็แมนยูถึงแม้ว่าจะมีข่าวแต่ว่ายังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเช่นกันนะครับเป็นเพียงแค่ข่าวลืออยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ในรายของราดูดรากูซินนะครับกองหลังตัวกลางของเจนัวนะครับตามรายงานล่าสุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอจำนวนเงินสามสิบล้านปอนด์นะครับกับการคว้าตัวราดูดรากูซินเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติโรมาเนียของเจนัวมาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับซึ่งแนวรับรายนี้เทนฮากมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับเนื่องจากว่าราคาไม่แรงอายุยังน้อยนะครับแล้วก็ทางสโมสรมองว่าสามารถพัฒนาได้อีกไกลพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ทางเทนฮากก็เตรียมที่จะพูดคุยกับบอร์ดบริหารเพื่อตามล่านักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับนอกจากดรากูซินแล้วครับแมนยูยังเป็นข่าวกับชองแคโตดิโบแนวรับของนีสเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวรับที่แมนยูมีข่าวอย่างหนักส่วนทางด้านจิโอวานนี่โลเซลโซนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมก่อนหน้านั้นตามรายงานล่าสุดจาก Evening Standard นะครับมีการระบุว่าบาร์เซโลนาก็ ส่อแววจะพลาดการคว้าตัวโจวานนี่โลเซลโซมาเสริมแดนกลางในช่วงตลาดกลางซีซั่นค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่าทางสเปอร์เนี่ยเปลี่ยนใจไม่ต้องการปล่อยกองกลางรายนี้ออกจากทีมนะครับเพราะว่าทางสเปอร์เนี่ยเขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับแดนกลางได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันคือบาร์ซ่าเนี่ยต้องการกองกลางรายใหม่เข้ามาแทนที่กองกลางที่มีอาการบาดเจ็บส่วนสเปอร์เนี่ยก็ไม่อยากปล่อยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าทีมของพวกเขาเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บไม่ต่างกันจากบาร์เซโลนานะครับโดยที่มีการเสียทั้งเจมส์ เมเดสันเบนตันกัวนะครับขณะที่ปาฟซาแล้วก็อีบิซูมาเนี่ยก็กำลังที่จะเดินทางไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นอีกด้วยนะครับทำให้จำนวนผู้เล่นที่ใช้งานในตำแหน่งกองกลางตัวกลางเนี่ยมันมีไม่ค่อยแบบเยอะสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะครับก็เลยต้องการเก็บโจวานนี่โลเซลโซเนี่ยเอาไว้ใช้งานเองต่อไปขณะที่มาร์เกฮีนะครับแนวรับของคริสตัลพาเลซตามรายงานล่าสุดครับก็คือมาร์เกฮีเนี่ยยังคงมีความต้องการอยู่กับคริสตัลพาเลซต่อไปอย่างน้อยๆเนี่ยจนถึงในช่วงซัมเมอร์นะครับเป็นอย่างน้อยเหตุผลสำคัญก็คือเป็นการเพิ่มโอกาสในการติดทัพทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับคืออยู่กับพาเลซเนี่ยมันการันตีโอกาสการลงเล่นนะครับแล้วมันก็จะทำให้ทางแกเรธ เซาเกตเนี่ยได้เห็นฟอร์มแต่ถ้าเกิดย้ายทีมในช่วงกลางซีซั่นนี้ไปอยู่กับแมนยูนะครับที่มีคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันค่อนข้างเยอะนิวคาสเซิลสเปอร์หรือว่าบาเยิร์นเนี่ยการการันตีโอกาสเนี่ยมันก็มีให้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แหละนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าพอไปเนี่ยมันจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีเหมือนกับอยู่พาเลซไหมเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี่ยก็ขออยู่กับพาเลซต่อไปก่อนอย่างน้อยๆเนี่ยจนจบซีซั่นนั่นเองแล้วก็ค่อยว่ากันในเรื่องของการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับส่วนตามรายงานของทางฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างครับรายงานล่าสุดครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงบอกปัดข้อเสนอจากอัลอิติฮัดนะครับที่มีการยื่นข้อเสนอมาในจำนวนเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ในการพยายามขอซื้อตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์แนวรุกคนสำคัญของทีมนะครับซึ่งทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็ยืนยันหนักแน่นนะว่าต้องการเก็บทางซาร่าเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปเพื่อทำการลุ้นแชมป์ในช่วงซีซั่นนี้นะครับแล้วก็พร้อมบอกปัดจำนวนเงินมหาศาลนะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์นะฮะที่ทางทีมดังจากลีกซาอุเนี่ยเตรียมยื่นให้ในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับจริงๆติดต่อกันมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วแหละแต่ว่าทางลิเวอร์พูลก็บอกปัดรอบใหม่นี้ก็ยังคงให้คำตอบแบบเดิมครับก็คือไม่ปล่อยนะครับและทางลิเวอร์พูลรวมไปถึงอาร์เซนอลเตรียมเปิดศึกนอกสนามนะครับในการเซ็นสัญญาคว้าตัวอาตูเวเมอร์แลนด์นะครับกองกลางตัวรับดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีนะครับของทาง Royal Antwerp นะครับทีมดังจากลีกเบลเยียมนั่นเองนะฮะก็เวอร์เมอร์แลนด์เนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายแต่ตอนนี้นะครับความสนใจสูงสุดเนี่ยต้องยกให้ ทางฝั่งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลที่สนใจในเป้าหมายเดียวกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกองกลางดาวรุ่งจากเบลเยียมนะที่ผลงานน่าติดตามแล้วก็น่าจะมีโอกาสย้ายเข้าสู่ทีมใหญ่ในช่วงอนาคตอันใกล้นี้นะครับนะส่วนทางฝั่งของคาวินฟิลิปนะครับตามรายงานจาก Daily Mail มีการระบุว่ายูเวนตุสแล้วก็อินเตอร์มิลานสนใจยืมตัวคาวินฟิลิปกองกลางของซิตี้มาร่วมทีมในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีความต้องการย้ายทีมด้วยถ้าเกิดการันตีเรื่องของโอกาสการลงเล่นให้ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นตัวสำรองนั่นแหละนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับนอกจากทีมดังในลีกอิตาลีแล้วยังมีทีมดังในลีกอังกฤษก็สนใจหลายทีมเหมือนกันครับประมาณ สี่ถึงห้า ทีมเลยทีเดียวนะฮะก็มารอติดตามกันส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานครับก็กำลังมีการพิจารณาผู้รักษาประตูของลีดยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างอิลลันเมสเลนเย่นะครับซึ่งทางอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องการมองหาตัวแทนอังเดรโอนาน่าที่เป็นตัวเลือกแบบระยะยาวนะครับณปัจจุบันเนี่ยทางอินเตอร์มิลานก็เซ็นมาแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนก็คือในรายของยานซัมเมอร์นะครับแต่ว่าซัมเมอร์เนี่ยก็วัยสามสิบห้าปีแล้วนะสามสี่ สามห้าแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอายุเริ่มมากก็เลยมีการเตรียมขยับดีลในเรื่องของผู้รักษาประตูรายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เมสเลนเย่นี่แหละถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่อินเตอร์มิลานเนี่ยชื่นชอบนะฮะแล้วก็วัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่แบบตอบโจทย์ในแบบระยะยาวนะครับนะส่วนทางฝั่งของกาเบรียลเชซุสนะครับศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลของอาร์เซนอลเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในตลาดช่วงมกราคมปีหน้านี้นะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลมีข่าวว่าพยายามเดินหน้าคว้าตัวอีวานโทนี่ดาวยิงของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาร่วมทีมนะครับแล้วก็พอดึงอีวานโทนี่เข้ามาเนี่ยทางอาร์เซนอลก็พร้อมที่จะปล่อยกาเบรียลเชซุสออกจากทีมนะฮะหรือเชซุสอาจจะมีการหลีกทางให้กับทางอีวานโทนี่นั่นแหละนะครับเพราะว่าซื้อโทนี่มาเนี่ยก็เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับการการันตีโอกาสการลงเล่นของเชซุสเนี่ยก็จะน้อยลงนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากอาร์เซนอลแต่อย่างใดนะครับก็เคลียร์ชัดเจนดีนะครับทางฝั่งของเวสต์แฮมนะครับตามรายงานล่าสุดครับเวสต์แฮมเนี่ยกำลังสำรวจถึงความเป็นไปได้เรื่องของการย้ายทีมการซื้อนักเตะในช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับโดยเล็งไปที่ศูนย์หน้ารายใหม่ของทางคริสตัลพาเลซนะฮะนั่นก็คือแอสซอนเอดูอาร์ครับที่เดวิดมอยชื่นชอบแล้วก็มีการคาดหวังว่าจะให้เวสต์แฮมเนี่ยสโมสรเนี่ยไปดึงกันเข้ามานะครับเนื่องจากว่าในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยก็จะมีปัญหาพอสมควรทั้งผู้เล่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ฟอร์มฝืดพอสมควรนะครับซึ่งในรายของแอสซอนเอดูอาร์เนี่ยถือว่าตอบโจทย์อย่างที่บอกกันไปนะครับราคาค่าตัวของเอดูอาร์เนี่ยน่าจะประมาณไม่เกินยี่สิบล้านยูโรนะครับประมาณสิบห้าจนถึงยี่สิบล้านยูโรนะที่ทางเวสต์แฮมเนี่ยจะต้องจ่ายนะครับนะในการคว้าตัวศูนย์หน้ารายนี้ของพาเลซดาวรุ่งของฝั่งบราซิลนั่นก็คือกาเบรียลมอสคาโดครับที่มีข่าวกับหลายๆทีมในยุโรปครับหลักๆเนี่ยก็ มีเชลซีนะครับที่กำลังให้ความสนใจมอสคาโดอยู่นะครับซึ่งดูเหมือนว่านักเตะรายนี้มีโอกาสไปเปแอสเชค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้การเจรจาระหว่างมอสคาโดกับทางเปแอสเชเนี่ยมีการก้าวหน้าไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็ตัวแทนของนักเตะเนี่ยนะฮะก็มีการพูดคุยกับทางสโมสรที่ให้ความสนใจเรียบร้อยนะฮะนั่นก็คือเปแอสเชนะครับโดยที่เชลซีเนี่ยก็น่าจะพลาดตัวดาวรุ่งรายนี้จากโครินเธียนไปนะครับบาร์ซ่าก็สนใจนะอาร์เซนอลก็สนใจนะครับลิเวอร์พูลก็สนใจแต่ว่าคือทีมที่เบียดแย่งกันเนี่ยก็คือเชลซีกับทางเปแอสเชแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเปแอสเชก็มีโอกาสได้มากกว่านะครับคุยกันแบบละเอียดมากกว่านะฮะส่วนทางของเอ็มบัปเป้ครับประเด็นปิดท้ายกันนะฮะเรอัลมาดริดก็ยังคงมีข่าววนเวียนกับเอ็มบัปเป้ครับโดยที่ตอนนี้มีรายงานกันออกมานะครับว่าเรอัลมาดริดกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวเอ็มบัปเป้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยนะฮะเตรียมมอบสัญญาเตรียมพูดคุยแล้วก็จบดีลนี้ให้มันเร็วที่สุดหลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงแล้วก็ค้างคากันมาหลายตลาดพอสมควรครับระหว่างเอ็มบัปเป้กับทางเรอัลมาดริดนะฮะซึ่งรอบนี้น่าจะชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของการพูดคุยกันแล้วก็จบดีลกันให้ได้นะครับนักเตะเองก็มีความสนใจย้ายทีมอยู่แล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของออปชั่นเรื่องของสัญญาค่าเหนื่อยอะไรต่างๆมันก็ต้องคุยกันแบบให้มันลงตัวที่สุดนะครับก็มารอติดตามกันครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คือมีโอกาสสูงกว่าตลาดรอบอื่นๆอย่างแน่นอนนะตามรายงานล่าสุดจากเลเลโวนะครับสื่อของทางฝั่งสเปนนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ